บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภารา สมยัง ภควา สักเกสุ วิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิปัจจเมเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพหิวะ อะระหะเตหิ ทัสสหกะ ทัสสหิกจโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะ สนิปตาโหนติ ภวันตัง ทัสสนายะภิกขุ ภิกขุสังฆจะ อัทโข จตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานังอัตตะเอตทะโหสิ อยังโข ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิปัจจไมเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพหิวะ อะระหะเตหิ ทัสสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะ สนิเวตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆจะ ยายนูนะมยัมปิ เยนะ ภควตาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวา ภควันโตสันติเกปัจจกคาถาภาเสยยามาติ อัทโขตาเทวตาเสยยถาปิ นามะ ภรวาปุริโสสัมมัชชิตังวาพหังปะพหังปสาเลยะปสาริตังวาพหังสัมมิเชยะ เอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตระหิตาภวันโตปุระโตปตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภวันตังอภิวาเทวเทวเท เทตวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโถเอกาเทวตาภควันโตสันติอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยวปนะสมิงเทวกายสัมมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขีตาเยวะอปราชิตาชิตะสังคันติอัทโขอปราเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตะโขภิกขเวสัมมาทะหังสุจิตตังอัตโนชุกมะกังสุสารถีวเนตานิค เนตานิคะเหตวาอินทิริยานิรักขันติปัต ทิตาติ อัทโขอปราเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาถัง อาภาสิเชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทคีรังโอหัจจมะ เมชาเตจารันติสุทาวิมาราจักขุมาตสูทันตาสุสุนาคติอัทโขอปราเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนะเตคมิสันติอปปายะภูมิปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปะปะริปุเรสันติติอัทโขภควาภิกขุมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุจโลกธาตุสุเทวตาสันนิวตาหุนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆจเยติเปเตภิกขเวอเหสุอติตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิวตาอเหสุเสยถาปีไมแห่งเอตระหิเยปิเตภิกขเวภาวิสันติอนาคตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิวตาภาวิสันติเสยถาปิไมหังอัตราหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิต เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกัมมนะกสิกโรถภาสิสามีติเอวัมพันเตติ โหเตภิกขุภวันโตปัจจโสสุภวาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถาภูมาตทันสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตันตาสมาหิตาปูถุสีหวเรรสีนาโรมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทธาวิปัสสน มนาวิลาพิญโยปัจจสติเยต วาวเนกปิลวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมป ปาตุระหงญาณังอมั นุสานะทัสสนังอเปเกสตังมันทคุงสหัสสังอัฏ อัฏฐสตะริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนะตะมันทคุงทิสาสภาพุนาอหุงตัจจะสัพพังอภิยายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตอภิ เทวกายาภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโวเยวุหัตกิตยิสามิคิราหิอนุบุพโสสัตตสะสหัสสาวะยะขากุมมากปิรวัฏวาอิทิมันโตชุมันโตวนันโตยะสายชิโนมุทมานาภิกขภิกขุนางสามิเตนังชะสาหาสาเหมวตายะขานันโตวนิอิมันโตชุมันโตวนันโตยะสายชิโนมุทมานาภิกขภิกขุนางสามิติวนังสตาคิราติสหัสสายะขานันโตวนิอิมันโตชุมันโตวนันโตยะสายชิโนมุทมานาภิกขภิกขุนางสามิติวนังอิเจเตโสรสหัสสาหะยะขานานาตวนิอิมันโตชุมันโตวันโตยะสายสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสามิติวนังเวสามินตปัจจสตายะขานานาตวนิอิมันโตชุมันโตวันโตยะสายสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสามิติวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังอสตะสหังสังยะขานังปยิรูปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคะสมิติวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตระโถปสาสติคันธรรมพานังทิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตาสัพพะเวทมานา มหาภาราอิทิมันโตยสัสสิโนมุทมานะภิกขมุภิกขุนัง สามิติวนังทักขินาจทิสังราชาวิโหตปัสสาสติกุมพันธานังทิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตาสัพพะเวทนามามหาภาราอิทิมันโตชิมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทมานะภิกขมุภิกขุนังสามิติวนัง นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตาสัพพะเวทนามามหาภาราอิทิมันโตชิวันโตวันโตยสัสสิโนมุทมานะภิกขมุภิกขุนังสามิติวนังอุตตรจัตทิสังราชากุเวโรตปัสสะสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตาสัพพะเวทนามามหาภาราอิทิมันโตชิวันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานะภิกขมุภิกขุนังสามิติวังปุริมัต ทิสังทัตตระโถทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรุปโคกุเวเรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันธารมานาอทังสุวเนกปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาคูวจ นิกาสถามายากุเวนทุเวเนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะ กินนุทันทุนิทันทุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคัมทมโพนาโรราชาชโนสโพ อาคูปจสิโขเจวะทิมติมพรูสุริยวัชสาเตเอ เอเตจะเยจะราชานุคัมทัมโพสหราชุภิโมทมนาภิกามุภิกุนังสามิติวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัญชกากัมภระสตะราอาคูปายาคาสหยาติภิมนุ มะยานุมา ธตรัฏฐา จะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปาคัสมิติวนังเย นาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธาจักขูเวหายสาเตวนะมันนะปัตตาจิตตาสุป สุปนาอิติเตสัสนามังอภะ ยันต ตถานาคราชานะ มาสิสุปันนโตเขมมะกสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุป วะหายันตานาคสุปันนาสารณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิ ระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสติอิทิมันโตยสันสิโนโมทัมมนาการกัญชามหิพิสมาอสุราทานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจามหาราโทนมุจิสหสัตตัญจะพริงปุตตานังสพเพเวโรจะนามกาสนหิวาพริงเสนางราหุพัทมุงปาคะสมะโยธานิพันธันเตภิกขุนังสามิติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคามุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเตทัสสทากายสัพเพนานะตวนิอิวันโตชุมันโตวานาวันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกามุภิวนังสมิติรังเวทูจะเทวาสหลีจะอะสมาจะทุเวยะมาจันทันสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริย ยันสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานัขตยะตะนัขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวระหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปาคะปุริทะโททัสเสเตทัสสทากายสัพเพนะนะตวนิอิทิมันโตชุมันโตวานะโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุนังสามิเตวนังอาถาคูสาภูเทวาชรมังคิริขาริวะอิริอริทกาจะโรชาจะอุมมาบุพนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยรุจิกราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายสัพเพนะนะตวนิอิทิมันโตชุมันโตวานันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุนังสามิติรังสมานา มหาสมานา มนุสสามนุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาคูหารโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปารัคคามหาปารัคคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายสัพเพนะนะตวนิอิทิมันโตชุมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุนังสามิติรังสุกากรุหารุณาอาคูเวคนาสาสหอาโอ ทาตะคันหาปาโมขาอาคูเทววิจักขณาสถามันตหาราคชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวสติทัสเสติทัสสทากายสัพเพนะนะตวนิอิทิมันโตชุมันโตวานันโตยสัสสิโนมุทัมมานาภิกามุภิกุนังสามิติวนัง เขมิยาดุสิตายามากันทกาจยสัสสิโนรัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสาวะ อาสาวานิมาลาติโนอาคูอาถาคูปรมินิตาทัสเสติทัสสทากายสัพเพนะนะตวนิอิทิมันโตชุมันโตวานวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาภิกามุภิกุนังสามิติวนังสัทเทเตเทวนิกายสัพเพนะนะตวนินามันวะเยนะอคันสุเยจะเยสทิงสาสหปวุทธชาติมังคีรังโอทติ นะมะนาสวังทะเขโมคะคะละตะคะตะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมมาปรมันโตจัปปุตตาอิทิมัตโตสหจันหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติวนังสหัสพมมโรกนังมหาพมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโททะเสทะอิสราคูปจะ ปัจจะกะวะสวัตติโนเตจะ สัญจะ มันนะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทวาสัพพมะเกมระเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถาคันหัตถพันธถาราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจจิตถาจิต โกจิตนังอิติตัถามหาเสโนกันหัตเสนังอเปสยิปานินามะตะระมาหัจจสารังกตวานะเพระวังวังยถาปวุสโกเมโขธนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสกุโทอสะยังวเสตัจจะสัพพะพังอภิยายะวะวะขินามานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตมระเสนาภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโวเตจาอัตตปะมะกรุสุตาพุทธัสสะสาสนังวีตราเคหิปกามูเนสังโลมัมปิอัญชยุงสัพเพวิชิ ตะสังขายามพยาติตายสันสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติมงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทิมหาคุณาปริมิต ตะปุญญาธิการัสสะสัพ สัพพันตรายะนิวารณสมันทันสะภะคะวันโตอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วัตติงสัมมหาปุริสะ ลักขณานุภาเวนะอสิตยานุพยชนานุภาเวนะอจุตระสัตตมังคารานุภาเวนะอชัพพันนะรังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะปะระมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปะระมันทะปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพรานุภาเวนะ เยยธรรมานุภาเวนะจะตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะนวโลกุตระธัมมานุภาเวนะอัฏฐังคิกมะ คานุภาเวนะอัฏฐสมะปฏิญานุภาเวนะชระพิญญานุภาเวนะจตุสัญจญาณานุภาเวนะทัสสะภร ญาณานุภาเวนะสัมพันนุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริปันปริตานุภาเวนะตระรัตนันตยะสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโรคะโสกุปัฏฐ วะทุกขโมโทมะนันสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตะลายาปินันสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสัมมชินังตุทีคายุตาตุยหังโหตุสะ ตวัสสะชีเวนะอสะมังคิโกโหตุสัพพะทาอากาสัพปะพะตะวะนะภูคังคามหาสามุทาอารักขกาเทวตาส สถาตุมเหอนุรักขันตุ ภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพ เทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตนะขตยะขภูตานังปะปะหานิวรานาปริสันธานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปทเวนะขตยะขภูตาปะปาปะคานิวรานาปาริตันสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปทเวนะขตยะขภูตาปาปะคานิวรานาปริ ตันสานุภาเวหัตตวาเตสังอุปท เวพันเทกรัตตคาถาอตีตังนานวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีตัมปะหินันตังอัปปันตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็ไปล่วงไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นยังล่วงมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุภูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งปัจจุบันธรรมไม่งอกงอยไม่คล่องแคล่วในธรรมใดนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญให้เนื่องปุดปุ่งเถิดอัญเชวกิจจะ มาตัมปังโกชัญญามรณังสุ เวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครัตเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความผันเพียรกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิอโหรตะมะตันทิตังตังเวพันเทกรัตโตติสันโตอจิขะเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล อภินะหปัจจเวขค คณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่เป็นไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นไม่ได้ มรณังธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหินานาภาโว วินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกัมมัสสโกมหิกัมมทายโยกัมม โยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารณโย เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กัมยังยังกัมมังกริยาสามิกัลยานังวาปาปะกังวาตัสสะทายทายาโทภาวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวัมอัมเหหิอภิหังปัจจเวขิตัมพัง ขิตัมพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ เมตตาใหญ่เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสารวัตถิยังวิหารติเชตวะเนอนาถปิทิกันสหอาราเมตันตะโขภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวพันเตติ ภะทันเตติเต ภิกขุ ภะวันโต ปัจจโสสุ ภะวา เอตทะโวจะ เมตตายะ ภิกขะเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พะหุลีกตายะ ญาณิกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตตายะ สุสมรัฏฐายะ เอกาทัสสานิสังสาปฏิกังคากะตะเมเอกาทัสสะสุสุขังปะ สุปฏิสุขังปนิพุชาตินะปาปะกังสุปินางปัสสติ มนุสานังปิโยโหติ อมนุสานังปิโยโหติ เทวตารักขันติ นานะอัคคิวาววิสังวาสังทัง วากมติตุวรังจิตตังสมาธิยติ มุขวันโนปิสัพ ปิ วิปัสสีตถิอสัมมุโหกรังกโตติ อุตริงอปะติวัชชันโตพมมโรกุกูปาโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติ ยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลิกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสมรัฏฐายะอิเมเอกา ทัสสานิสังสาปฏิกังขาอัตถิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหา การเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัจจหาการเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะมิหิปัจจหาการเรหิโอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวราพยานิคาสุขีตนหาตุสัพเพปนาเวราพยานิคาสุขีตนหาตุสัพเพพุตตาเวราพยานิคาสุขีตนหาตุสัพเพบุคลาเวราพยานิคาสุขีตนหาตุสัพเพอปตาภาวะปริยปนาเวราพยานิคาสุขีตนหาตุอิมิหิตปัจจหากรหิโอทิสุภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิสัตตหากาลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพอิทิโยเวราพยานิคาสุขีตนหาตุสัพเพปุริสาเวราพยานิคาสุขีตนหาตุสัพเพอระ อริยเวรพยานิคาสุขีตันหาตุสัพเพอนาริยาเวรพยานิคาสุขีตันหาตุสัพเพเทวาเวรพยานิคาสุขีตันหาตุสัพเพมนุสสาเวรพยานิคาสุขีตันหาตุสัพเพวินิปติกาเวรพยานิคาสุขีตันหาตุสัพอิมิหิทัสสัตตหากาลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรติมายาทิสายาสัตตาเวรพยานิคาสุขีตันหาตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาสัตตาเวรพยานิคาสุขีตันหาตุสัพเพอุตรายทิสายาอัตภะ สัตตาเวราพยานิคาสุขีตันหาตุสัพเพทักขินายทิสายสัตตาเวราพยานิคาสุขียตานังหาตุสัพเพปปุรัติมายานุทิสายสัตตาเวราพยานิคาสุขีตันหาตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายสัตตาเวราพยานิคาสุขีตันหาตุสัพเพอุตรายานุทิสายสัตตาเวราพยานิคาสุขีตันหาตุสัพเพทักขินายานุทิสายสัตตาเวราพยานิคาสุขีตันหาตุสัพเพหินิมายาทิสายสัตตาเวราพยานิคาสุขีตันหาตุสัพเพปริมายาทิสายสัตตาเวราพยานิคาสุขีตันหาตุสัพเพปุรัติมายาทิสายปนาเวราพยานิคาสุขีตันหาตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายปนาเวราพยานิคาสุขิตังหันตุ สัพเพอุตรายทิสายปนาเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพทักขินายทิสายปนาเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพปุระทิมายนุทิสายปนาเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพปัจฉิมายนุทิสายปนาเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพอุตรายนุทิสายปนาเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพทักขินายนุทิสายปนาเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพหิติมายทิสายปนาเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพอุปริมายทิสายปนาเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพปุระทิมายทิสายพุตตเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายพุตตเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพอุตรายทิสายพุตตเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพทักขินายทิสายพุตตเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพปุระทิมายนุทิสายพุตตเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพปัจฉิมายนุทิสายพุตตเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพอุตรายนุทิสายพุตตเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพทักขินายนุทิสายพุตตเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพนิมายทิสายพุตตเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพปุปริมายทิสายพุตตเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพปุระทิมายทิสายปุคคลเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายปุคคลเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพอุตรายทิสายปุคคลเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพทักขินายทิสายปุคคลเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพปุริมายนุทิสายปุริปุคคลเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพปัจฉิมายนุทิสายปุคคลเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพอุตรายอนุทิสายบุคคลเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพทักขินายนุทิสายปุคคลเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพนิมายทิสาย บุคคลเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพปริมายทิสายบุคคลเวราพยานิคาสุขิตังหันตุ สัพเพปุรัตถิมายทิสายะอัตตภาวะปริยปันนเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะอัตตภาวะปริยปันนเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพอุตรายทิสายะอัตตภาวะปริยปันนเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพทักขินายทิสายะอัตตภาวะปริยปันนเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพปุรัตถิมายานุทิสายะอัตตภาวะปริยปันนเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะอัตตภาวะปริยปันนเวราพยานิคาสุขิตังหันตุสัพเพอุตรายนุทิสายะตภาวะปริยปนเวรพยานิคาสุขิตันหันตุสัพเพทักขินายนุทิสายะตภาวะปริยปนเวรพยานิคาสุขิตันหันตุ สัพเพนิมายทิสายะตภาวะปริยปนเวรพยานิคาสุขิตันหันตุสัพเพอุปริมายทิสายะตภาวะปริยปนเวรพยานิคาสุขิตันหันตุ สัพพะปุริมายทิสายะอิทิโยเวรพยานิคาสุขิตันหันตุสัพพะปัจฉิมายทิสายะอิทิโยเวรพยานิคาสุขิตันหันตุสัพพะอุตรายทิสายะอิทิโยเวรพยานิคาสุขิตันหันตุสัพพะทักขินายทิสายะอิทิโยเวรพยานิคาสุขิตันหันตุสัพพะปุรัตถิมายานุทิสายะอิทิโยเวรพยานิคาสุขิตันหันตุสัพพะปัจฉิมายานุทิสายะอิทิโยเวรพยานิคาสุขิตันหันตุสัพพะอุตรายานุทิสายะอิทิโยเวรพยานิคาสุขิตันหันตุสัพพะทักขินายานุทิสายะอิทิโยเวรพยานิคาสุขิตันหันตุสัพพะอินิมายทิสายะอิทิโยเวรพยานิคาสุขิตันหันตุสัพพะอุปริมายทิสายะอิทิโยเวรพยานิคาสุขิตันหันตุสัพเพปุริปุรัตถิมายทิสายะปุริสาเวรพยานิคาสุขิตันหันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะปุริสาเวรพยานิคาสุขิตันหันตุ